ลักษณะของผู้ไม่ตั้งจิตในกายะคตาสติที่ขูทั้งหลายเปรียบเหมือนบุรุษจับสัตว์หกชนิดซึ่งมีวิสัยต่างกันมีโครจรต่างกันแล้วผูกด้วยเชือกอันเหนียวแน่นคือจับงูจระเข้นกสุนัขบ้านสุนัขจิ้งจอกลิงแล้วผูกด้วยเชือกอันเหนียวแน่นครั้นแล้วพึ่งขมวดปมไว้ตรงกลางปล่อยไปทีนั้นแล สัตว์หกชนิดซึ่งมีวิสัยต่างกันมีโครจรต่างกันเหล่านั้นพึงดึงมาหาโครจรและวิสัยของตนของตนงูพึงดึงมาด้วยคิดว่าเราจักเข้าไปสู่จอมปลวกจระเข้พึงดึงมาด้วยคิดว่าเราจักลงน้ำนกพึงดึงมาด้วยคิดว่าเราจักบินขึ้นสู่อากาศสุนักบ้านพึงดึงมาด้วยคิดว่าเราจกเข้าบ้านสุนัขจิ้งจอก พึงดึงมาด้วยคิดว่าเราจักไปสู่ป่าช้าลิงพึงดึงมาด้วยคิดว่าเราจักเข้าไปสู่ป่าพิขูทั้งหลายเมื่อใดแลสัตว์หกชนิดเหล่านั้นต่างก็จะไปตามวิสัยของตนของตนพึงลำบากเมื่อนั้นบรรดาสัตว์เหล่านั้นสัตว์ใดมีกำลังมากกว่าสัตว์ทั้งหลายสัตว์เหล่านั้นพึงอนุวัตคล้อยตามไปสู่อํานาจแห่งสัตว์นั้นแม้ฉันใด พิกุทั้งหลายพิกขุรูปใดรูปหนึ่งไม่ได้อบรมไม่กระทําให้มากซึ่งกายะคตาสติก็ฉันนั้นเหมือนกันตาย่อมฉุดพิกขุนั้นไปในรูปอันเป็นที่พอใจรูปอันไม่เป็นที่พอใจย่อมเป็นของปฏิกูลหูย่อมฉุดพิกุนั้นไปในเสียงอันเป็นที่พอใจเสียงอันไม่เป็นที่พอใจย่อมเป็นของปฏิกูล จมูกย่อมฉุดพิกุนั้นไปในกลิ่นอันเป็นที่พอใจกลิ่นอันไม่เป็นที่พอใจย่อมเป็นของปฏิกูลลิ้นย่อมฉุดพิกุนั้นไปในรสอันเป็นที่พอใจรสอันไม่เป็นที่พอใจย่อมเป็นของปฏิกูลกายย่อมฉุดพิกุนั้นไปในโพัพพะอันเป็นที่พอใจโพัพพะอันไม่เป็นที่พอใจย่อมเป็นของปฏิกูล ใจย่อมฉุดพิขุนั้นไปในธรรมอันเป็นที่พอใจธรรมอันไม่เป็นที่พอใจย่อมเป็นของปฏิกูลพิขุทั้งหลายความไม่สำรวมย่อมมีได้ด้วยอาการอย่างนี้แล